เรามาทำความรู้จักกับธุรกิจทรายแมวจากกากกาแฟผสมถ่านกัมมันต์กัน ถ้าคุณคือคนรักแมวสาย eco ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แคตตูชิโน่คือตัวเลือกใหม่ที่คุณจะหลงรัก เราได้กากกาแฟคุณภาพจากร้านคาเฟ่เมากาแฟ เพราะทุกการผลิตของเราต้องใส่ใจตั้งแต่ต้นทาง กากกาแฟที่เรานำมาจากพื้นที่ทางภาคเหนือ เพราะที่นั่นมีการปลูกต้นกาแฟกันเป็นจำนวนมากเราจึงเล็งเห็น ความสำคัญในการใช้ eco-friendly ให้เกิดประโยชน์ เราผลิตทรายแมวจากกากกาแฟรีไซเคิล ผสมถ่านกัมมันต์ช่วยดูดกลิ่นได้เยี่ยมปลอดภัยทั้งเจ้าเหมียวและเจ้าของ เราได้นำกากกาแฟมาผสมกับถ่านกัมมันต์และน้ำโดยสิ่งที่ทำให้กากกาแฟแข็งตัวด้วยการผสมแป้งข้าวโพด เหมาะกับ Gen Z ที่รักแมวอยู่คอนโดชอบของที่ดีไซน์มินิมอลแต่ยังรักโลกได้ด้วย แต่ยังคงความ eco-friendly ไว้ เนื่องจากเราได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่ม Gen Z การออกแบบจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราให้ความสำคัญ เราทำการตลาดผ่านช่องทางที่คุณใช้อยู่ทุกวัน ทั้ง IG Reel TikTok และ community คนรักแมวสาย eco เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าถึงสินค้าเราผ่านการสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์ และนี่คือภาพตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ ต้นทุน 179 บาท ราคาขาย 220 บาท ราคาขายของคู่แข่ง 209 บาท เราขายราคามากกว่าคู่แข่ง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อแมวและเจ้าของ ผลตอบแทนเงินลงทุนและจุดคุ้มทุนแผนการคืนทุนไม่เกิน 3 ปี ยอดขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ 848,700 บาท ร่วมกิจกรรม Refill and Reward สะสมแต้มเมื่อซื้อถุง refill ลดการใช้พลาสติกไปพร้อมกัน และยังสามารถมาแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อีกด้วย สร้างเสริมกิจกรรมให้คนมาร่วมกันหันมาใช้ทรายแมวรักโลก ลดการทิ้งกากกาแฟให้โลกน่าอยู่กัน แมวมีความสุขคนเลี้ยงอุ่นใจโลกสะอาดขึ้นแล้วคุณล่ะพร้อมเปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนเพื่อแมวที่คุณรักดีกว่า มาเริ่มรักแมวพร้อมกันเถอะอี้อี้ สั่งซื้อแคตตูชิโน่ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada และ TikTok Shop แคตตูชิโน่ทรายแมวสายเขียวเพื่อแมวที่คุณรัก ถ้าคุณกำลังมองหาทางเลือกใหม่ที่ทั้งดีต่อแมวและดีต่อโลก อย่าลืมลองทรายแมวจากกากกาแฟผสมถ่านกัมมันต์ของเรากลิ่นหอมดูดซับดีย่อยสลายได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแถมยังช่วยลดของเสียจากกาแฟอีกด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเราไว้แล้วมาร่วมเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันนะคะ